เฮ้ย บังเอิญเจอกันวันนั้นต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาเหมือนฝันไป เขาคอยส่อง คอยติดตามคุณอยู่มาเสมอและตลอดเวลามานานแล้วนะคะแล้วบังเอิญเจอกันวันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาใจเต้นโครมคราม หัวใจเต้นแรง รู้สึกดีใจรู้สึกแบบคิดถึงอะ หลังจากที่ส่องคุณมานานแล้วคือต้องบอกว่าเขาน่าจะติดตามชีวิตคุณผ่านโซเชียลมานานแล้วนะคอยส่องคอยติดตามคอยดูเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกนะในเรื่องของการแบบไปกดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์อะไรต่างๆเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลย แต่ต้องบอกว่าเขาคอยส่องคุณอยู่ตลอดเวลาหรือคอยสอดส่องชีวิตคุณอยู่เสมอ แล้วพอได้บังเอิญเจอกันในวันนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยเหมือนฝันไปค่ะเหมือนฝันไป เขารู้สึกดีมากรู้สึกหัวใจพองโตมากรู้สึกตื่นเต้นมากนะรู้สึกหัวใจเต้นโครมครามมากรู้สึกดีมาก happy มีความสุขแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอคุณ รู้สึกดีใจรู้สึกแบบว่าเหมือนมันมีความรู้สึกคิดถึงอยู่แล้วพอได้เจอยิ่งรู้สึกดี หัวใจพองโต fulfill มาก fulfill มากเนอะบังเอิญเจอกันในวันนั้นต้องบอกเลยหัวใจของเขาเนี่ยมันเต้นโครมครามเลยทีเดียวนะ เนี่ย เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขานะ อยากจะเจอคุณมาตั้งนานแล้วนะแล้วพอบังเอิญได้เจอกันเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกของเขามันตื้นตันใจ มัน happy มันมีความสุขมันกลับไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คนเดียวนะ แล้วเผลอๆนะ เขาน่าจะเข้ามาทักคุณด้วยหรือเขาอาจจะมานั่งข้างๆคุณเขาอาจจะมานั่งเป็นเพื่อนคุณหรือชวนคุณคุยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะดูจากพลังงานตรงนี้เนาะแล้วก็คิดอยากจะเจอคุณแบบเนี้ยอีกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากบังเอิญเจอกันอีกจังเลยนะเฝ้าคอยมองนะคอยมองหาคอยมองตามอยากจะบังเอิญเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคือมันรู้สึกดีเจอกันแล้วมันทำให้หัวใจของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าล้นปลีนะความรู้สึกดีมากๆดีมากๆดีมากๆขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าเขารู้สึกยังไงเจอกันแล้วอุ้ย คุณทำให้เขาเก็บไปคิดถึงนึกถึงฝันถึงนะ เจอกันครั้งล่าสุดที่บังเอิญเจอกันต้องบอกเลยคุณทำให้เขา หัวใจเต้นโครมคราม happy มีความสุขแล้วคุณทำให้เขาเนี่ยเก็บเอาบรรยากาศตอนที่ได้เจอกันเนี่ยไปนึกถึงไปฝันถึงไปคิดถึงนะไปแบบนั่งม้วนย้อนความทรงจำไปไปมามาอยู่นั่นแหละคิดถึงอยู่นั่นแหละนะเพราะว่าเวลาคิดถึงแล้วเนี่ย มันมีความสุขอะเนาะแล้วก็อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอยากให้บังเอิญเจอกันอีกนะมันมีความรู้สึกคิดถึงเลยนะมีความรู้สึกนึกถึงมีความรู้สึกคิดถึงเลยอ่ะอีกขออีกสักใบแล้วกัน อยากเจออีกจริงๆนะอยากเจออีกนะบังเอิญเจอกันครั้งล่าสุดคุณทำให้เขาอยากเจอคุณกับคุณอีก <laughs>